สวัสดีตอนเย็นๆครับคุณผู้ชมครับ
สี่หมื่นแปดประกันเครื่อง
ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับนี่คือ โล่รางวัลนะฮะรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง สิบเซียนนะครับ Hilux Revo สิบเซียนประจันบานนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกนะฮะว่าต้อนรับนะครับหนึ่งในสิบเซียนนะฮะกลับอุบลราชธานีครับ
ทุกปูนถึงบอกเขา
ตอนนี้นะฮะต้องบอกว่า
ไม่ใช่
มาแล้วเนี่ยนะฮะ
เขาเสร็จเองยกไป
ดูครับ
หนูก็ถอดคันอื่นใส่ให้
ทำงาน คือไปลุยไปลุยสนามแข่งมา
ว่าแต่สกลนคร
สามสี่ วันนะฮะกลับมาก็มาทำงานนะครับอ่ะตอนนี้นะครับ
ของมันด้วย
เห็นไหมฮะ
ประกันไม่รับ
เจ้านายในหัวยุ่งเลยทีเดียวนะครับ
ไอ้นี่เป็นไงบ้างนี่
ให้ดูถ้วยรางวัลก่อน
สิบเจ็ดเล่มแล้วบ่เนี่ย
เอาง่ายให้ดูก่อน สวัสดีพี่จุ้ยครับ พี่จุ้ยครับ สัญญาณ Wi-Fi ได้บ้างไม่ได้บ้างนะพี่ <laughs> ขอฟ้องก่อนเลย นะครับ แล้วก็ น้องยุ้ยนะครับ กินข้าวเย็นแล้วบอน้องยุ้ยนะครับ
ประกันอยู่บ่
ตอนนี้ในห้องทำงานนะครับ เสียงดังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยนะครับ สวัสดีผู้จัดการมดนะครับ
มีประกันเครื่องมีอะไรหรือเปล่า
สาขาตะการนะครับ
ตอนนี้คือเราเขียนเอา
นี่ฮะ ตอนนี้ให้ดูโล่รางวัลก่อน
ที่เราเห็นมาเราไม่ใช่
ก่อนที่เราจะไปพูดคุยนะครับ
พิมพ์เขียนลงไป
เอาฝั่งนั้นจะกินหัวกันอยู่แล้วครับ นี่ครับ จะกินหัวกันอยู่แล้วครับ
ปั๊มตายางว่ามีประกันอะไรบ้างแล้วก็เขียนลงตามที่เขาเขียนลง
เห็นไหมฮะ
ให้มาไงนะ
นี่คือ <coughs> ทีมงานเข้มแข็งนะครับ
สร้างตายางที่อย่างยังตายางอ่ะ
หลังบ้านนะครับ
นี่ไหนทีนี้เออเห็นไหมมันเต็มอย่างนี้มันจะ
โชว์ต่อ
มันมันก็จะ
นี่ต้องบอกว่า
เลขไม่สิ้นสุด
อันนี้เนี่ยนะฮะ กว่าจะได้มาครับ
ประกันไหน
ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับ โดยเฉพาะแชมป์นะครับ สิบเซียนพี่
ขายชื่อโอเค
ป๋าสมศักดิ์นะครับ สุดยอดนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่า ความพร้อมมีเต็มที่มากนะครับ
เขาว่าฟรี
เสียสมาธินิดเดียวนะฮะ
ไอ้นี่รถอะไร
แชมป์หลุดมือเลยนะครับ
อ๋อ
เสียสมาธิไปนิดเดียวนะครับ
เพราะว่าเพราะเราเก็บแบบใช่ไหมรถราคา
นี่ครับ ตอนนี้
ใช่ไหมบ้านบอก
เคลียร์งานไม่เสร็จครับ บังหน้าผู้จัดการไว้ฮะ
เราเราเราลดราคา
นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปคุย เดี๋ยวพาไปคุย เดี๋ยวผมพาไปคุย
มันมีมันมีได้แบบว่า
นี่ ต้อง ต้องดูนี้ก่อน นี่ฮะ โตโยต้า Hilux Revo หนึ่งในตำนานสิบเซียนนะครับ
เราเจรจาไม่เกี่ยวหรอก
ปี สองพันสิบเจ็ด ได้ที่ห้านะครับ ปี สองพันสิบเก้า ได้ที่สองนะครับ
ระบุในเล่มมันเขาอยู่ใช่ไหม
ปี สองพันยี่สิบ นี้น่าจะได้อันดับที่หนึ่งนะครับ
ต่อไปที่เท่าไหร่เงี้ย
ต้องพี่สมศักดิ์ต้องยอมแล้วแหละนะครับ แฟบนะครับ ดูฮะ ร้อยทายร้อยทาย ตอนนี้ยังไม่รู้ตัว ตอนนี้ยังไม่รู้ตัว ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวนะฮะ ว่าผมแอบไลฟ์สดอยู่นะครับ เสยเสยเสย
ใส่โน้ตแนวไหนจะคน
ปีหน้าเอาใหม่นะฮะพิริศสารีบุตรนะครับ
เก่งนี่โค้ดเขาดีนี่คันโน้ตดิโอ้ยเป็นเรียนสอนนี่โค้ดเขาดีนี่แล้วก็โน้ต
ไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศหลายวันนะครับ ก็จะประชุมเข้มหน่อย
เออ
นะครับ
นี่มันก็จะมีโน้ตมา
ประชุมเข้มหน่อยนะฮะช่วงช่วงนินทาช่วงนินทาเจ้านายนะครับ
สอนนี่จะบอกโน้ต ไล่หายพอเที่ยวก่อน
สวัสดีน้องอ๋อมครับ เอาฉลองแชมป์หน่อยฉลองแชมป์หน่อย
เนี่ย
เออ เสียงนี้ที่คุ้นเคย
บรรยากาศการทำงาน
อ้าวเดี๋ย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 วเอาเนี่ยโล่รางวัล
อ่าโล่รางวัล
นี่นี่
บรรยากาศการทำงานหลังจากที่ไปแข่งรถมาตอนนี้ก็มาทำงานหน่อยหาเงินหน่อยลูกพี่ไม่อยู่ลูกน้องนี่
ครับ
happy เลยสบายใจเลย ใช่ไหม
ก็ยังดีบอกว่าเจ้านายไม่อยู่ยอดยอดขายเป็นยังไงศักดากับอ้อมกระดิกเท้าเหรอห้ามกระดิก
อืม
ห้ามกระดิกเท้า
กูเบิ้งนี่กล่องวงจรปิดโอ้ยบอกบอกแม่งสบายกันมากเลย
เออ
ตัวเลขมึงได้กี่คันเมื่อเดือนนี้ไอ้ศักดาแกเอากระดิกเท้าสบายใจเลย
เออ
อ่าเดือนที่แล้วเป็นเอ่อเป็น top คู่ไงออก top คู่
อืม
top sales คู่เลย
top sales top sales อ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์สัมภาษณ์ก่อน ก่อนที่เราจะไปอย่างอื่นเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยก็ใส่เต็มที่ครับได้ที่สองก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ครับผม
ครับคือเรา ไปแข่งรถนะล้อกลมๆอะไรทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับแต่ว่าเราตั้งใจทำดีที่สุดแล้วได้ที่เท่าไหร่ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับเป็น
ครับ อือฮึ ครับ
เราทำเต็มที่แล้วนะครับแต่อย่างน้อยนะครับไปแข่งออฟโรดเราได้เจอเพื่อนพี่น้องออฟโรดจากทั่วประเทศนะครับเราได้ไปทำกิจกรรมที่เราจะทำนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ
ครับ ครับผม
เหยียบเต็มที่เลยนะครับเหยียบเต็มที่เลยหลายคนว่า
อ่า
ควนดำปึ๊ด
คิดคิดคิดซะว่าคันเร่งคือเมียเอาแต่นะ
อืม
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
พี่นาย
ไม่
สายหาสาย
คนอื่นเขาพูด
อ๋อ
หา
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
คนอื่นพูด
เออแต่แต่แต่ผมน่ะค่อยๆเหยียบไปผมเหยียบเบาๆนะผมนั่นค่อยๆไปนะฮะ
อ๋ อ อืม โอ
นะครับก็ส้นุกสนานนะครับเต็มที่เลยนะครับทั้งวันนี้พร้อมมากนะครับปีนี้ต้องบอกว่ารถพร้อม
ครับ
คนพร้อมทีม service ทีมช่างภาพพร้อมนะครับพร้อมเต็มที่
co-driver แล้วครับ co-driver แล้วครับ
co-driver ก็พร้อม พร้อมบ้างเป็นบางเวลา
<laughs>
นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานนะครับไม่ได้ซีเรียสครับไป
ครับ
ตามเกมนะครับตามสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนซึ่งก็
ครับ
นี่เป็นการพัฒนางานเหมือนกันนะครับต้องมีการพักผ่อนให้เวลากับตัวเองบ้างพักผ่อนทำสิ่งที่อยากจะทำนะครับตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับเที่ยวก็เที่ยวให้ถึงที่สุดนะครับเล่นก็เล่นถึงที่สุดทำงานก็เต็มที่นะครับ
อืม ครับ นี่
เลยครับโอเคครับ
ครับผม
นะเป็นกำลังใจให้
อ้าวฝากฝากฝากถึงป๋าสมศักดิ์หน่อย เป็นยังไงครับ
อ๋อ สมศักดิ์สมศักดิ์มุเลียครับก็คิดถึงพี่สมศักดิ์นะครับเจอกันนะถือว่า
ครับครับ
ที่เป็นมาตาย
แข่งกันนะศักดานะทั้งในสื่อทั้งในสนามนะครับ นะก็บอกเป็นคู่ปรับตลอดกาลแต่ก็ถือว่าเป็นพี่ชายที่น่ารักนะครับเรามาเจอกันก็ในสนามเราแข่งขันกันเต็มที่นะครับแต่นอกสนามเราก็เป็นพี่น้องกันสนุกสนานพี่ศักดิ์ก็ทุเรียนมาฝากทุกปีนะครับหมูยออุบลก็ไปถึงเอ่อระยองทุกปีเหมือนกันนะครับเราเป็นพี่น้องกันนะครับในเกมก็ เต็มที่นะครับนอกสนามก็พี่น้องกันนะครับ
ครับผมโอเคครับ
คิดถึงแต่คนที่โฆษณารถ
ยินดีด้วยนะครับนี่วันนี้
เนี่ยนะฝากกำลังฝากให้พี่น้องชาวจังหวัดอุบลนะวันนี้ได้ที่สองนะเพราะเราก็นะสู้ๆนะ
ครับ นะ
ขายรถมือสองเลยสู้ๆได้ที่
ขายรถสอง
อ่าขายรถมือสองในโอ้ยปีหนาวที่หนึ่งซะ
สอง
ไม่เป็นไรปีหน้ามาเลยใหม่
ได้
นะครับ
นะครับ
อ่าวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็ มาฉลองนะครับรองแชมป์นะครับปีนี้
ด้วยการเลิกงานค่ำเลยมาถึงวันแรก
โดยการเลิกงานค่ำนะครับก็น้องๆก็ยังอยู่ครบนะครับนี่ที่ฝ่ายอยู่ครบหมด
ก็หมดนะเจ้านายมาวันแรกเจ้านายไม่อยู่เป็นเรื่องอีก
นะครับ อืม
เกมไม่กล้ากลับบ้านเลย
แล้วก็ผู้จัดการกะทิลงทุนนะครับซื้อขนมนะครับ
ใช่
มาฉลองให้ลูกพี่
มาฉลองแชมป์
ใช่ค่ะ
ผมได้ข่าวแว่วๆว่าผู้จัดการจะเลี้ยงชาบูหรือเปล่า
อ๋อได้ค่ะได้ได้สิ้นเดือนค่ะ
อื
ให้ถึงเป้าก่อนนะ
ม
ใช่ค่ะได้ร้อยคันปุ๊บสั่งมาเลยค่ะ
แน่สุดยอดนะครับ
เลี้ยงไม่อั้น
ไม่อั้นค่ะ
เลี้ยงไม่อั้นเลยนะครับ
ใช่
อ่าบุฟเฟ่เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
เอาไปแต่ข้างเมื่อรถน้องบริการน้อง
ใช่
ป้าเดป้าเด
เอา
ป้าอ้อมเด
เอาเราเรียกแล้วเรียกสาว
เออป้าอ้อมเลี้ยงสุกี้หม้อใหญ่
สุกี้หม้อรวม
สุกี้หม้อรวมเลยครับ อ้าว น้องน้องอ๋อมนะฮะอ๋อ จี เอ็ม มาฟังค่ะเว้ย จี เอ็ม เราบ่ฟังเราเฮ็ดงานอยู่
แอนจีบแล้วยางเราอย่าเราไปจอบเลย
ฮะ เอ้า จี เอ็ม อยู่ในห้องเหรอครับ
อยู่ในห้องค่ะอยู่ในห้อง
ผู้ใดว่าเหยียบหยังแล้วว่า
อืม อ้าวเจ๊พิษเจ๊พิษนะครับนี่โอ้โคไดเวอร์บ่มีแห้งย่อนเพิ่นผู้นี้บ่จักนี่
แดงเลยว่าลงรถก่อนเขาอ่ะนะ รถไปด้านหลังเขาอีก ร้อนกันเดียว
หักหลาย
ปีนึงเหรอ
หรือรองเท้าบ่ดีบ่เหรอ
วีหนึ่ง
วิเดียวนะครับ
กว่าจะเก่าออกเลย
เออ
เขาคือยังมีรุ่นนะ
อืม
ขามเสือกบ่ได้
อ๋อขาอ่อนขาลอย
จังหวะขามเสือกเนี่ยมันบ่ได้
ครับคุณผู้ชม ก็ต้องบอกว่าเป็นความสนุกสนานนะครับของออฟฟิศมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่ นี่คือบรรยากาศทำงานของพวกเรานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เจ้านายก็อย่างนี้แหละนะครับมีขนมกินขนม นะครับมีแจวกินแจวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญฝากไว้ด้วย กิจกรรมนะครับที่พวกเราทำอยู่ตอนนี้นะครับ วันที่สิบหกนะครับสิบหกมิถุนาที่จะถึงนี้นะครับอย่าลืมใครที่ เป็นลูกค้าของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ช่วงนี้ใครที่เป็นลูกค้าของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับแล้วก็ เซ็นนะครับผ่านกรุงศรีออโต้นะครับก็คือสัญญาอนุมัติปั๊บนะครับ เราจัดให้ทันทีนะครับวันที่สิบหกเดี๋ยวเราจะพาไป กินทุเรียนนะครับที่สวนทุเรียนนะครับที่อำเภอน้ำยืนนะครับเพราะฉะนั้น ก็ใครที่อยากจะไปแรลลี่กับพวกเราชาวมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาซื้อรถกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ จัดให้เลยนะครับ จัดให้เลยนะสำหรับลูกค้า ที่เป็นลูกค้าของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับก็สามสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่ inbox เข้ามาได้ใครที่อยากจะไปร่วมทริปกับเรานะครับงานนี้ไปฟรีครับผมให้ฟรีเลย นะครับใจป๋านะครับให้ฟรีนะครับ เรียกได้ว่า จัดให้สำหรับลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับเรื่องของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีหนึ่งปีนะครับหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรนะครับมงคลคาร์จัดให้ดูแลกันทั้งปีนะครับดูแลลูกค้าคนสำคัญของพวกเรานะครับก็ สอบถามเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาตราการนะครับผู้จัดการมดนะครับหรือว่าจะเป็นสาขาอำนาจเจริญนะครับผู้จัดการต่อ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเร็วๆนี้กับสาขาอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ก่อสร้างไปประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเทพื้นมุงหลังคาอะไรเรียบร้อยนะครับ ไม่น่าจะเกินตอนนี้มิถุนากรกฎาสิงหาคมนะครับช่วงสิงหาคมนะครับ ได้ไปใช้บริการกันแน่นอนนะฮะสำหรับพี่น้องทาง เดชอุดมนะฮะบุญทลิกนาจลวยน้ำยืนน้ำขุนทุ่งศรีอุดม นะครับก็ไปใช้บริการกันได้ที่สาขาเดชอุดมนะครับไม่ต้องเข้ามาไกลถึงตัวอำเภอเมืองละนะครับที่นั่นก็มีบริการรถไม่ต่ำกว่าห้าสิบคันแน่นอนที่ไปจอดที่นั่นนะครับก็ฝากไว้ด้วยเนาะ กับมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ